สวัสดีครับเพื่อนพี่น้าอาทุกท่านนะครับ สำหรับเข้ามาชมกันตอนนี้นะครับอันนี้คือคือการปลูกผักครับไฮโดรโปนิกแบบน้ำนิ่งครับ วิธีการแรกนะครับให้พี่น้องนะครับ เอาเมล็ดนะครับ ลงไปในกล่องนะครับ ทิชชู่นะครับ ทำเป็นสองชั้นนะครับแล้วก็ฉีดน้ำฟอกซี่ให้ชุ่มนะครับ โรยเมล็ดลงไปครับแล้วก็เอาทิชชู่อีกชั้นหนึ่งนะครับวางทับนะครับ แล้วก็ฟอกซี่ฉีดพ่นเข้าไปอีกรอบหนึ่งครับพอชุ่มๆนะครับ แล้วก็แช่ในตู้เย็นนะครับสองคืนหรือสามคืนก็ได้ครับ ออกมาในห้องปกติอยู่สองวันนะครับมันก็จะออกมาหน้าตาอย่างนี้นะครับ การเพาะเมล็ดนะครับผมจะบอกในขั้นตอนนี้หมดเลยนะครับ นี่ก็คือสวนดาดฟ้าของผมนะครับผ่านไปอันนี้คือฟองน้ำนะครับฟองน้ำนี่คือซื้อตาม ช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วไปเลยครับมันจะมีประมาณเก้าสิบหกช่องนะครับ เราก็เติมน้ำครึ่งถาดนะครับ แล้วก็กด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 ให้มันอมน้ำอมฟองน้ำก่อนนะครับให้มัน เป็นน้ำเข้าไปอมในฟองน้ำทั้งหมดก่อนนะครับก่อนที่เราจะเอาเมล็ดลงไปที่ตรงฟองน้ำนะครับ เราเริ่มการเอาเมล็ดลงฟองน้ำเลยครับเราต้องมีแหนบก่อนนะครับซื้อแหนบมาด้วย ครับแล้วก็เริ่มลงไปเรื่อยเลยครับขั้นตอนไม่มีอะไรยากครับ เราค่อยทำนะครับวิธีการคีบครับ ผมแนะนำนะครับ ให้คีบตรงโคนระหว่างรากกับ ลำต้นนะครับ มันจะเป็น เหมือนว่า เป็นสำลีของมันครับระหว่าง รากกับโคนต้นนะครับเราต้องคีบตรงนั้นนะครับมันจะทำให้ต้นกล้าเราไม่เสียหายหรือขาดได้เวลาหยิบออกมาลงฟองน้ำนะครับ ให้ทุกคนทำให้ใจเย็นแล้วก็มือเบาที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับขนาดผมคนมือหนักก็ยังทำได้นะครับอยากให้คนทุกคนลองฝึกลองทำดูนะครับ ผมไม่ไม่ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนนะครับผมก็เพิ่งมาเริ่มทำได้ประมาณ สามสี่ เดือนนะครับแต่ แต่ก็ ผักตัวนี้นะครับพวก green oak red oak พวกนี้ครับมันจะชอบเมืองหนาวนะครับมันชอบเมืองหนาว ถ้าหน้าหนาวมันจะออกดีครับต้นใหญ่ หน้าร้อนเนี่ยครับผมผมก็ตายไปรอบหนึ่งครับรอบนั้นตายหมดเลยผมมันร้อนน้ำมันร้อนนะครับ ผมก็ไม่รู้ทำไงผมก็ ปลูกใหม่ครับ ลงใหม่ปลูกใหม่ครับ เพิ่งมาได้กินได้สองรอบเองนะครับ รอบที่แล้วก็ได้กินต้นสวยเลยรอบที่แล้วนะครับ นี่ผมก็ทำไปเรื่อยนะครับ ใครยังไม่ทำก็ลองฝึกทำกันได้นะครับ มันจะมีกล่องทดลองอยู่นะครับ ที่ตามเพจตาม YouTube เขาลงขายกันเยอะแยะนะครับ ผมวันนี้ผม ก็ ซื้อมา ทีเยอะครับ อย่างเช่นฟองน้ำผมก็ซื้อมาทีละ ยี่สิบสามสิบ แผ่นไปเลยนะครับ ผมซื้อมาครั้งเดียวแต่แรกเลยนะครับ ผมลงทุนแต่แรกไปประมาณ เกือบสองพันนะครับ พัน พันเจ็ดหรือพันห้านี่แหละครับ ผมซื้อมาครั้งเดียวเลย ตึ้มครั้งเดียวเลยนะครับ มันก็ไม่มีอะไรยาก ค่อยๆทำไปนะครับ ฟองน้ำตรงนี้จะมี เก้าสิบหก ช่องนะครับ ก็ให้เราลงให้เต็มทุกช่องเลยนะครับ ถ้าทำ ทำเกินมาก็มันจะมี ตรงขอบฟองน้ำนะครับ มันจะมีอยู่ครับ แล้วก็ สามารถเอาแจมลงไปตรงนั้นครับ เพื่อเผื่อตัวที่ลง เก้าสิบหก ช่องนะครับ มันไม่รอดหรือมันต้นไม่แข็งแรงนะครับ ก็เอาตัวพวกแซมข้างๆนะครับ มาใส่ได้ แล้วเราก็จะได้ต้นที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ อันนี้ ผมของผมว่า เมล็ดผมนะครับ ผมเอาไว้ตู้เย็นนะครับ สามคืน เอาออกมาข้างนอกอีก สองวันนะครับ ปกติก็จะเอาลงฟองน้ำตอน ตอนเย็นนะครับ หรือตอน หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มประมาณนี้ครับ แต่ผมลงตอนเช้าเลยครับ ตื่นเช้ามาประมาณ เจ็ดโมงแปดโมงนะครับ โอ้ มันไม่ค่อยแดดแรงวันนี้ผมเลย ผมไม่ว่างครับ ผมเลยก็ต้องมาลงตอนเช้าครับ ผมแนะนำให้ลงตอนเย็นครับ จะดีกว่านะครับ จะได้ปรับตัวแบบอะไรของมันนะครับ ผมแนะนำครับ ใส่ น้ำปุ๋ย A และ B นะครับ ประมาณ น้ำสาม น้ำหนึ่งลิตรต่อน้ำ ปุ๋ย สามซีซีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ผมใส่น้ำประมาณสามลิตร ในถาดนี้จะมีประมาณสามลิตรนะครับ ก็ให้มันลอยขึ้นมาพอดีครับ พอปิ่มๆของ ของถาดเลยนะครับ อันนี้ที่แรกๆเราก็ให้มันเสมอของฟองน้ำมันจะใส่ง่ายนะครับ คือเคล็ดลับนะครับ การใส่ฟอง ต้นกล้าใส่ฟองน้ำไม่ให้มันไม่ไม่ดิ้นไปดิ้นมาให้มันพอดีกับ น้ำระดับน้ำให้พอดีกับตัวฟองน้ำเลยครับ มันจะได้ ดีกว่าครับ มันไม่มีอะไรยาก ไม่มีการตายตัวยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับ